ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิจิตรวันนี้ ดร.รัชจาศรีสุเทพ รองสาธารณสุขจังหวัดพิจิตรได้เป็นประธานเปิดงานมหกรรมกองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่นจังหวัดพิจิตรบริเวณสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิจิตรโดยมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมดำเนินงานกองทุนสุขภาพระดับท้องถิ่นจำนวน 101 แห่ง โดยมีกิจกรรมออกบูธแสดงสาธิตการใช้สมุนไพรจากภูมิปัญญาชาวบ้านและการแสดงอาหารเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพจากภูมิปัญญาชาวบ้านในท้องถิ่นนอกจากนี้ยังมีการสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์การดำเนินงานกองทุนหลักประกันสุขภาพโดยมีการฟังการบรรยายทางวิชาการแนวทางการบริหารจัดการกองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่นให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนจากนักวิชาการสำนักงานกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 3 นครสวรรค์เพื่อให้เกิดความเข้าใจในการดำเนินงานอย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพในโอกาสนี้คณะกรรมการได้มอบรางวัลแก่กองทุนสุขภาพดีเด่นระดับอำเภอจำนวน 12 กองทุนและมอบรางวัลแก่พี่เลี้ยงกองทุนหลักประกันสุขภาพดีเด่นระดับโรงพยาบาลอีก 2 ท่าน คณะกฤษมัชฌิมา Phichit Live News รายงานครับ